ฟิตติ้งมาแล้ว นุ่น vs ฐิสาฟาดยับ พร้อมเปิดตัวพระเอกอิสระสุดเซอร์ไพรส์ ช่อง 7 HD และทีมละครสองผู้จัดสาวเจี๊ยบโสภิตนภาและพิมพิมมาดา แห่งค่ายเมจิกอีฟเปิดภาพคลิปแรกฟิตติ้งละครดราม่ารสแซ่บเข็มซ่อนปลาย จากบทประพันธ์กฤษณา อโศกสินที่ได้นางเอกสาวนุ่นวรนุชกลับมารับงานบ้านเก่าอีกครั้ง ประชันความแซ่บกับนางเอกแถวหน้าช่อง 7 ยุคนี้ ฐิสาวริธิสา ร่วมด้วยสองพระเอกบูมกิตก้อง และยูโรยศวัน พร้อมเผยเซอร์ไพรส์อีกหนึ่งพระเอกอิสระที่คัมแบ็กกลับมา ร่วมงานกับช่อง 7 สีอีกครั้งเช่นกัน นั่นคือเก้าจิรายุ ซึ่งมาเสียบแทนหนุ่มนิวฐิติภูมิ ที่ต้องถอนตัวออกไปเพราะเหตุผลเรื่องการระบาดของโควิดทำให้ต้องเลื่อนการถ่ายทำจนระยะเวลาไปทับซ้อนกับงานแสดงเรื่องอื่นของหนุ่มนิวจนไม่สามารถรับแสดงเข็มซ่อนปลายได้ ทั้งนี้เข็มซ่อนปลายเป็นเรื่องราวของลานาแต่งงานกับเยาวยอดโดยความเห็นชอบของผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่าย ทั้งๆที่เขามีแต่เชิดอยู่ในใจ เชิดเป็นภรรยาของเพื่อนที่ฝากฝังให้เขาดูแลในระหว่างการเรียนต่อที่เมืองนอก ทั้งคู่ตกหลุมรักกันและกันมีความสัมพันธ์ลึกซึ้ง เมื่อสามีของเชิดรู้เรื่อง เขาจึงแกล้งโดยไม่ยอมหย่าให้จนกว่าลานาจะแต่งงาน ลานาตั้งใจว่าเขาจะเป็นสามีที่ดี แต่เขาก็อยากจะตัดใจจากเชิดได้ ในขณะที่เชิดเอง หลังจากที่แยกทางกับสามีโดยเด็ดขาด เธอก็มีชายหนุ่มหลายคนเข้ามาพัวพัน หนึ่งในนั้นก็คือบุเรศ หนุ่มออฟฟิศที่ยากจน แต่หลงรักเชิดอย่างจริงจัง ท่าทีเย็นชาของลานาทำให้เยาวยอดรู้สึกได้ว่าเขาไม่ได้รักเธอ และเขาคงมีคนอื่นอยู่ในใจ แล้ววันหนึ่งเธอก็จับได้ นั่นทำให้ชีวิตคู่ของทั้งสองเริ่มมีปัญหา เมื่อลานนาได้มาพบและใกล้ชิดเชิดอีกครั้ง เขาก็หวั่นไหว อยู่ที่เชิดแล้วว่าเธอจะสามารถถอนเข็มที่ปักคาเนื้อใจของเธอออกได้หรือไม่ ติดตามชมเข็มซ่อนปลายได้เร็วๆนี้ทางช่อง 7 HD